ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย สวัสดีครับท่านผู้เข้าปฏิบัติธรรมทุกท่าน โอกาสต่อไปก็จะให้ท่านทั้งหลายได้ ไปฝึกปฏิบัตินะฝึกหัด มีสติ ผูกจิตไว้กับตัวนะ ทีนี้จิตของเรานี่มันเป็นไปตามความเคยชิน การที่มันจะชินหรือว่าคุ้นเคยกับการอยู่กับตัวก็ต้องหัดบ่อยๆ การมีสติก็ต้องฝึกให้มัน มีสติจนเคยชิน นะแต่เดิมเราเคยชินที่จะหลง คือเคยชินที่จะพอไปคุ้นเคยกับเรื่องอะไรแล้วมักจะปล่อยจิตไปกับเรื่องนั้น ต่อไปเราต้องหัดให้มันคุ้นว่า ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรแล้วต้องไม่ปล่อยใจให้หลงไปกับเรื่องนั้นต้องรู้เรื่องนั้นให้ลึกซึ้ง นะโดยเฉพาะ ที่เราเคยปล่อยมานานก็คือเรื่องตัวเองนี่แหละ จนมา ถือกันว่าเส้นผมเป็นของเราขนเป็นของเรากระดูกเป็นของเราญาติพี่น้องของเรานู่นนี่นั่นเยอะแยะนะ ตอนนี้ก็เอาจิตมาอยู่กับตัว มารู้ตัวรู้กาย นะต่อไปก็จะได้พิจารณาให้ลึกซึ้งลงไป ว่า มันมีแต่รูปแต่นามต่อไปอย่างนี้ทำนองนี้นะครับ ในโอกาสต่อไปจะให้ท่านทั้งหลายได้ไปปฏิบัตินะ เมื่อเช้าก็ได้บอกวิธีการง่ายๆในการฝึกสติ ฝึกผูกจิตไว้กับตัวนะ ทีนี้ในตอนไปปฏิบัติก็จะมีการปฏิบัติโดยการให้เดินจงกรม นะในการเดินจงกรมก็จะมีลู่จงกรมให้ ท่านไหนที่ไม่ได้เดินในลู่จงกรมก็ เลือกสถานที่ที่เหมาะสมก็ได้นะในการเดินกลับไปกลับมาเนี่ย เขาเรียกเป็นภาษาธรรมะเรียกว่าเดินจงกรม ก็คือเดินกลับไปกลับมานั่นแหละ เดินกลับไปกลับมาอย่างมีสติ วิธีเดินก็ให้เดินประมาณสัก10 กว่าก้าวนะ ไม่ให้ไกลเกินไปนักเพราะถ้าไกลเกินไป จิตของเรามันก็จะพุ่งไปที่เป้าหมาย มันก็จะหลงลืมตัวได้ง่าย เพราะถ้าเราเดินไกลๆปกติเรามักจะมีเป้าหมายว่าเราจะต้องไปให้ถึงจุดนั้นจุดนี้ นะ แต่ถ้าเดินจงกรมมันไม่ต้องอย่างนั้นเนื่องจากมันเห็นอยู่ว่ามันไม่ไกลเกินไป ทีนี้ต้องไม่ใกล้เกินไปนักถ้าใกล้เกินไปมันก็ดูเหมือนเดินในแป๊บเดียวมันก็หัวทิ่มแล้ว หันหน้ากลับมาก็เดินแป๊บเดียวก็หัวทิ่มอีกมันทิ่มไปทิ่มมา มันก็รำคาญนะมันก็ต้องเดินให้พอสมควร ที่ท่าน แนะนำกันเอาไว้ก็เดินประมาณ10 กว่าก้าวนั่นแหละนะอันนี้แต่ละคนก็อาจจะไม่เท่ากัน ในบางสถานที่ เขาก็จัดที่ไว้ให้เลยนะ ในอาสมมาตานี่ก็มี ลู่จงกรมที่คนเขามีศรัทธาทำไว้พอสมควรนะ ท่านทั้งหลายก็สามารถเลือกเดินได้ แต่บางท่านอาจจะไม่ได้เดินในลู่จงกรมก็ไม่เป็นไรก็เดินบนถนนหรือเดินในอาคารอย่างนี้ก็ได้แต่ต้องกำหนดจุด ว่าจุดเริ่มต้นเป็นตรงนี้และจุดสุดท้ายเป็นตรงนั้น นะ การกำหนดจุดเอาไว้นี้จะดีในแง่ที่ฝึกเราให้มีความเข้มแข็งไม่ทำอะไรตามความคิดให้ทำตามสัจจะหรือตามความคิดที่ได้ตั้งไว้นะแบบนี้จะช่วยเสริมสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีวิริยะบารมีของพวกเราที่จะเป็นพื้นฐานสำหรับฝึกอริยมรรคต่อไป ถ้าจิตใจไม่เข้มแข็งเป็นคนที่ไม่ทำตามคำพูดความคิดความนึกหรือการตั้งจิตของตนเองจิตจะไม่มีกำลัง นะบางท่านก็เอาละจะเดินจากจุดนี้ไปจุดนี้ พอเดินได้แป๊บเดียวเบื่อแล้วก็ไปอีกจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง บางคนรอบนี้เดินไป5 ก้าวรอบต่อมา10 ก้าวเดินรอบต่อมา ต้นไม้นี้ต้นไม้โน้นวิ่งไปเรื่อยเดินไปเรื่อยอย่างนี้ อันนี้จิตก็จะไม่มีกำลัง นะเป็นคนที่ทำอะไรแบบ เดี๋ยวก็ทำอย่างนั้นเดี๋ยวก็ทำอย่างนี้นะ เราต้องการให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่งนานๆโดยเฉพาะเรื่องที่ดีนี่ให้ทำนานๆให้ตั้งใจ นะฉะนั้นในการเดินจงกรมเบื้องต้นคือให้กำหนดจุด จากจุดเริ่มต้นไปสู่จุดสุดท้ายและจะเดินกลับไปกลับมา อันนี้คือการกำหนดจุดก่อน ต่อมาเมื่อกำหนดได้แล้วก็ให้กำหนด เวลา นะ การกำหนดเวลานี้จะทำให้เราเป็นคนฝึกมีสัจจะ ว่าเราจะเดิน ประมาณครึ่งชั่วโมงประมาณ1 ชั่วโมง ถ้าคนที่ร่างกายแข็งแรงก็เดินชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงอย่างนี้ก็คงไม่มีปัญหาอะไร แต่ท่านไหนที่ ร่างกายเสื่อมสภาพแล้วไม่ค่อยไหวก็เดินสักครึ่งชั่วโมงอย่างนี้ก็ได้นะก็ตั้งเอาไว้ การตั้งเวลาเอาไว้นี่ก็จะดีในแง่ที่เราได้ตั้งใจการตั้งใจเขาเรียกอธิษฐานคือการตั้งใจเอาไว้ ที่จะทำฝึกหัดนะ มีสัจจะกับตัวเองเสร็จแล้วก็ให้พยายามทำให้ได้ ให้ตั้งใจ เช่นสมมุติว่าตั้งใจว่าจะเดิน1 ชั่วโมงเราก็ตั้งเวลาไว้ ถ้าไม่ถึง1 ชั่วโมงก็อย่าไปหยุด ถึงมันจะเหนื่อยบ้างมันจะฟุ้งซ่านไม่สงบหรือ มีปัญหาอะไรก็ให้ พยายามทำให้ได้อันนี้ก็จะทำให้ มีกำลังจิตที่เข้มแข็งขึ้นเป็นคนมีสัจจะ และเราจะเอาสัจจะเนี่ยไปใช้กับเรื่องอื่นๆต่อไป เอาความเข้มแข็งอันนี้ไปใช้กับเรื่องอื่นๆนะ อันนี้เป็นวิธีการฝึก โดยอาศัยการเดินจงกรมเนี่ยกำหนดสถานที่กำหนดจุด จุดเริ่มต้นจุดสุดท้ายนะแล้วก็ต่อมาก็กำหนดเวลา เมื่อกำหนดเวลาได้แล้วว่าเราจะเดินประมาณ1 ชั่วโมงนะ อันนี้ สำหรับท่านที่คิดว่าร่างกายดีแข็งแรงก็1 ชั่วโมงก็ไม่เป็นไร นะอันนี้ก็คิดไว้ก่อนแต่พอไปเดินแล้วอาจจะเป็นไรเนี่ยค่อยว่ากันเราก็ต้องฝืนเอา นะ เพราะเดินจงกรมนี่ ไม่เหมือนเดินธรรมดา แต่คล้ายๆเดินธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา เนื่องจากเราตั้งใจจะทำความดี พอตั้งใจจะทำความดีเนี่ย พวกมารต่างๆก็จะมาผจญนะ แต่เดิมพวกเราก็เดินโน่นเดินนี่เยอะแยะนะเดินเป็นชั่วโมงโดนคุยกันอะไรต่างๆมันไม่เป็นไร แต่พอมาเดินจงกรมนี่มันจะมีอะไรแปลกๆเยอะ นะโดยเฉพาะ ง่วงเหงาเฮานอนเบื่อรำคาญฟุ้งซ่านบางคนเดินไปก็โอ้ยรู้สึกลำบากลำบนยกขาก็จะไม่ขึ้นอะไรก็ว่าไป รู้สึกเหนื่อยมากรู้สึก แหมอย่างโน้นอย่างนี้อะไรก็ว่าไปนะก็จะมีอะไรแปลกๆเยอะ หน้าที่ของเราพอตั้งใจไว้แล้วก็ให้พยายามทำให้ได้ นะ กำหนดจุดกำหนดเวลา ต่อมาเมื่อกำหนดเวลาได้แล้วก็น้อมจิตเข้ามาทำ นะ ในการน้อมจิตมาเพื่อจะเดินจงกรมก็ให้ยืนที่ลู่จงกรม แล้วก็ตั้งใจ น้อมนำจิตยกมือท่วมหัวของเราเนี่ยนึกถึงพระพุทธเจ้าผู้ที่ให้วิชาอันนี้เอาไว้ นะนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ที่ได้สอนสั่งเรามานึกถึงคุณพ่อคุณแม่ที่ให้แขนให้ขาเรามาทำตอบแทนบุญคุณท่านอย่างนี้เป็นต้น จะนึกกี่เรื่องก็ได้ตามสะดวก เพื่อให้จิต มาอยู่กับตัวจะได้ตั้งใจทำเท่านั้นแหละนะ เบื้องต้นคือนึกถึงพระพุทธเจ้าถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าและจะปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าเท่านี้ก็ถือว่าเป็นเบื้องต้นที่ดีแล้ว ส่วนท่านใดมีครูบาอาจารย์ที่นับถือจะนึกถึงท่านนึกถึงพ่อแม่อย่างนี้ก็ได้ตามสะดวกนะ หรือบางคนอาจจะเคยทำผิดพลาดในครูบาอาจารย์เคยดูหมิ่นใครไว้ก็ขออโหสิกรรมท่านให้เรียบร้อย นะเมื่อน้อมจิตมาแล้วต่อไปก็ ทำท่าเหมือนที่ผมแนะนำเมื่อเช้านี้ คือยกมือแล้วก็กุมไว้ข้างหน้า ทำความรู้มาที่กาย โดยเริ่มต้นอยู่ที่มือก่อนมองไปข้างหน้าตามสมควรแล้วก็เดิน อย่างมีสติ นะ เดินกลับไปกลับมานะเดิน นะให้มีสติทุกๆย่างก้าวไป ถ้ามันหลงลืมไปขาดสติไปก็ไม่ต้องเป็นไรอย่าไปว่ามันให้ปล่อยทิ้งไป ทางเราก็เอาใหม่ตั้งใจใหม่ มันคิดมันนึกเบื่อรำคาญก็ช่างมัน ให้ปล่อยไปแล้วก็เอาใหม่เริ่มใหม่นะอย่างนี้นะครับ ถ้าหลงลืมขาดสติในตอนเดิน ก็ให้มีสติในตอนหยุดเป็นอย่างน้อย ตอนหยุดจึงให้ตั้งสติยืนก่อน นะถ้าไม่ค่อยมีสติก็ให้ฝึก สติในท่ายืนเอียงไปเอียงมาหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆก่อน แล้วค่อยกลับตัวแล้วก็เดินกลับไปกลับมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือการเดินจงกรมนะ พอเดินตามกำหนดเวลาหรือบางท่านอาจจะเลยเวลาไปแล้วตามสมควรแล้ว ต่อมาก็มานั่ง เวลามานั่งก็ให้ตั้งสติแล้วก็มานั่งนั่งอย่างมีสติ นะ ในที่เดินจงกรมก็จะมีเก้าอี้ท่านก็ถือเก้าอี้ไปด้วยก็นั่งเก้าอี้นะก็นั่ง ให้ตัวตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้า จะนั่งดูลมหายใจเข้าหายใจออกหรือนั่งฝึกสติด้วยท่าอื่นๆก็ได้ นะ ก็หลักการก็เหมือนเดิมคือนั่งให้มีความรู้ตัว กายนั่งจิตรับรู้ นะ ถ้าไม่ค่อยรู้เราก็ใช้ กายของเราในกระตุ้นความรู้ตัวนะครับ การกระตุ้นความรู้ตัวก็มีหลายแบบด้วยกันก็ทำตามสะดวกนะการกระตุ้น ขึ้นมาให้มันมีความรู้ตัวเช่นจะกำมือเข้าแบมือออกกระดิกนิ้วอย่างนี้ก็ได้พลิกมือไปพลิกมือมาอย่างนี้ก็ได้ อันนี้เป็นเครื่องกระตุ้นตัวเองหรือลูบมืออย่างนี้ก็ได้และให้ความรู้มาอยู่ที่มือนี้ก่อน นะอันนี้ ก็เป็นตัวช่วยสำหรับ ท่านใดที่เป็นคนที่คิดมาก นะจิตไม่ค่อยอยู่กับตัวก็อาจจะต้องลูบตัวเองนานๆลูบมือให้มันมาอยู่ตรงนี้ก่อน นะ หรือว่าพวกบางท่านเนี่ยง่วงนอนอยู่นั่นน่ะ ก็กระดิกนิ้วยกมือขึ้นเอามือลงหรือขวดน้ำที่ถือไปก็เอามาใช้ประโยชน์ได้ นะ ไม่ใช่นั่ง ทีเดียวแล้วเงียบไปเลยไม่ใช่งั้นนะแบบนั้นไม่ดีจะต้องฝึกนะขวดน้ำแล้วก็ถือไว้ข้างๆนะก็5 นาทีก็อึกหนึ่ง5 นาทีก็อึกหนึ่ง พอหมดชั่วโมงคงจะหมดขวดพอดี ดีกว่าหลับนะอันนี้ก็ฝึกมีสติจากการ5 นาทีดื่มน้ำทีนึงแล้วก็วางลงอย่างมีสติ แล้วก็ นะ ดีกว่าไปคิดปรุงแต่งโน่นนี่นั่นอย่างน้อยก็มีช่วงเวลาที่หยิบอันนี้ นะ หรือไว้หยิบขึ้นหยิบลงอย่างนี้ก็ได้ อันนี้เป็นอุบายเฉยๆต้องการให้เรา ไม่ปรุงแต่งหรือว่าไม่ปล่อยใจลอย ฉะนั้นลักษณะการมีสติง่ายๆคืออย่าปล่อยใจลอย ให้ เอาจิตมาไว้กับกาย หรือถ้ามีงานก็เอาจิตไปไว้กับงานที่ทำตอนนี้ไม่มีงานทำให้มาอยู่กับกายฝึกไว้ก่อน นะ ซึ่งถ้าฝึกแล้วจิต มันชอบที่จะมาอยู่กับกายอันนี้จิตก็จะค่อยๆเป็นสมาธิมีความ